หน้าหนาวก็หมดไปแล้ว คือก็มันหมดไปแหละ ก็เข้าหน้าร้อนบ้าง ดูทรงแล้ว ตัวนี้ก็ได้ประมาณนี้ผมว่าจะมาทำเพิ่ม ส่วนเลเวลในเกมรอบแรกคือเลเวล1นะ แต่ว่าผมไป ตีหมูตีหมามา มันก็เลยขึ้น2 เพราะว่าเลเวลสำคัญเกมนี้ ฉันเก็บหินไว้ที่ไหน ลาก่อนน้องวัว <laughs> เนื่องจากว่าผมโพสต์ในชุมชนแล้วไม่มีใครกดไลค์ มึงตาย เฮ้ย มันสู้กลับ ไฮยีน่าวะ โอ้ ผมลืมเอา อันนั้นมาทำที่ขุดทองแดง ทองแดง สมอง สมอง ครับไปเลยละกัน จะได้ไม่ต้องยุ่งยากภายหลัง เกมนี้การเคลื่อนที่ จะเร็วช้าขึ้นอยู่กับรองเท้าที่เราใส่ รองเท้าดีจะทำให้เราพิ้ว ในระดับที่ สุดยอด
ชิบหายเกือบตาย
ไม่เสี่ยงเราไม่ทำ ข้อความมันเข้าเยอะจังวะโทรศัพท์ผม เฮ้ย ตอนกูเล่นเกมเป็นตลอด ไม่เข้าใจ
เฮ้ย ทั้งวันอะไรวะเนี่ย
ดูจากข้างล่างก็ดูแหม่งๆดี แหม่งแหม่งแหม่ง แหม่งแหม่ง เออ เสามันเล็กจังวะ ผมว่าผมเอาออกดีกว่าวะ มันเล็กเกินวะ ผมคิดว่าผมวางคานไม้ผิดว่ะ ผมคงต้องเลื่อนคานไม้ออกมา ไม่ใช่คานไม้ดิ เสาไม้ ชิบหายละ ขอทำไฟไปเผื่อบ้าง เพราะว่า เผื่อได้ค้างคืน สวนต้นไม้เล็กๆ ฟาร์มข้าวเล็กๆต่างหากไม่ใช่สวน อันนี้หิมะยังอยู่นะ เป็นหลักฐานว่าเพิ่งผ่านหน้าหนาวไป ไอ้นี่มันอยู่ตัวเดียวมัน น่าจะเป็นไม้อันนี้ โอเค ถูกละ ผมเอาใบมันไปเผื่อด้วย เพราะว่าเอาไปปลูกขี้เกียจมาอีก ไหวว่ะ ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย เอาหาย ไปไหนละ แม่งเอ้ยโยนไม่โดนวิ่งกลับมา ไม่ตายวะ มึงจะกลับมาทำไมวะ ไม่เข้าใจมึงเลย แล้วท่าตายอย่างโง่ โอ้โหเหี้ยหมายังเถื่อน ยังฆ่าวัวตาย เอามันไปตีตัวเมียต่อวะ ไอ้เหี้ยกูโดนทัวร์ เอาไว้ปะ เหี้ยจุก โคตรผิว ไม่มีอะไร งั้นเรากลับกัน ไม่มีเสื้อละ มองไกลๆก็ดูเท่เหมือนกันนะเนี่ย เสียงไฮยีน่า อย่าไปถือสา 1 2 3บล็อกน่าจะโอเค ปึ๊บ